มันจะมีตำแหน่งนะจดนะในแอปเราเนี่ยมันจะมีตำแหน่ง อยู่ประมาณ4ตำแหน่งหรือ4 ID นะอ่ะ โอเค ผมจะเอาให้ดู นะ ในแอปเราเนี่ย มันจะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ4 ID นะ4ตำแหน่ง มีไว้ทำอะไร มีไว้เนี่ยกำหนดค่าคอมมิชชั่นของแต่ละ ID โอเค อันดับแรกเนี่ยนะเราโหลดมาครั้งแรกเนี่ยนะเราอาจจะเป็นลูกค้าก่อน โอเค ทุกคนโหลดแอปมาเนี่ย ID ของทุกคนเนี่ยจะเป็นลูกค้าก่อนจดนะ โหลดแอปมาครั้งแรก ID เป็นลูกค้าก่อน ทีนี้คุณจะต้องถามตัวเองว่า คุณต้องการเป็น ผู้โปรโมทไหมคุณต้องการเป็น partner affiliate ไหม เข้าใจไหม ถ้าคุณต้องการโอเค คุณก็ไปช้อปปิ้งสินค้าชุดพิเศษที่บริษัทกำหนดไว้ตั้งแต่2ชิ้นขึ้นไป ช็อปสินค้านะ คุณช็อปสินค้าปุ๊บ บริษัทก็จะส่งสินค้าให้คุณทันทีภายในวันรุ่งขึ้น คุณก็จะได้สินค้าและคุณก็จะได้ส่วนลด 15-20% และคุณก็จะได้ ลิงก์ Affiliate โอเค ลิงก์ Affiliate เนี่ยลิงก์แรกเนี่ยตำแหน่ง PN เนี่ย จะกำหนดค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 15-20% หมายความว่า คุณเอาสินค้าในแอปเราเนี่ย ในแต่ละตัวมันก็จะมีลิงก์ถูกปะคุณเอาลิงก์ออกไปปล่อย มีคนช้อปปิ้งสินค้าผ่านลิงก์ คุณก็จะได้ค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 15-20% นั่นเอง เคลียร์ไม่เคลียร์ ให้เข้าใจแบบนี้ก่อน นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะ ผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะ เปิดแผนระบบหลังบ้านการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ นะ ตั้งใจจดนะ ฟังครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไร เพราะว่าผมเนี่ยบางทีฟังอยู่ประมาณ5รอบกว่าจะ get กว่าจะเข้าใจแต่ว่าผมจะเปิดให้ดู นะแล้วก็อาจจะอธิบาย นะและจด ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุน แต่คุณมาเรียน เราจะใช้ระบบเนี่ย พาคุณทำ สอนคุณและคุณสามารถเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นลูกค้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ง่ายๆก็คือว่า คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ที่นี่ใช่ไหม คุณขายไปเลยคุณสร้างทีมขายไปเลยเราส่งสินค้าให้ นะเราส่งสินค้าให้ นะ หมุนปึ๊บ อ่ะดูนะ นะ concept นะ ซื้อก็ประหยัดแชร์ก็มีรายได้อันนี้ concept นะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าสามารถดาวน์โหลดได้3ช่องทางนะโอเค ต้องเข้าใจก่อนว่า Droprich มันเป็นร้านค้าออนไลน์โอเคทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดได้3ช่องทางนี้นะคุณใช้มือถือรุ่นอะไรคุณก็ไปดาวน์โหลดร้านค้ามานะ ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหน้าสินค้านะ อ่ะดู สิ อันนี้คือสินค้านะในแอปมันก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ อ่ะสำหรับคนที่โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะ โหลดแอปมาแล้วนะอันนี้แอปจริงนะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโหลดแอปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ดู อันนี้หน้าตาแอป ไม่ใช่ ดูอันนี้ อ่ะ อันนี้ โอเคดูหน้านี้เห็นไหมนี่ ดูนะ อันนี้ตำแหน่งเราเนี่ยให้เราดูตรงนี้ตำแหน่งนะตำแหน่งดูตรงนี้ นะ cash เนี่ยก็คือว่าจะเป็นเงินสำหรับถอน DR point คืออะไรจดนะ DR point เนี่ยคือ เงินใน Droprich Partner คือใคร Partner คือคนที่เรา โหลดแอปกับเขา Partner คือคนที่เราโหลดแอปกับเขา My Code คืออะไร นะ My Code คือ Link Affiliate ของเรา นะโอเค Link Affiliate ของเราเห็นไหม ทีนี้เราไม่มีลิงก์เนี่ยเราจะไปแนะนำร้านค้าไม่ได้นะสินค้าแต่ละตัวก็จะไม่มีลิงก์อ่ะเห็นไหม สินค้ามันจะไม่มีลิงก์ เห็นไหม สินค้ามันจะไม่มีลิงก์โอเคครับ ใครก็ตามที่โหลดแอปมาแล้ว เป็นหน้านี้นะ และ ID นี้จะไม่สามารถหาเงินได้แต่จะเป็นลูกค้าอย่างเดียวสามารถช้อปปิ้งได้ปกติ เวลาที่เราสั่งสินค้าเราตามสินค้าก็จะมาดูตรงนี้นะสามารถตามตรงนี้ได้ โอเค ทีนี้นะ อันนี้นะ ตำแหน่งอันนี้คือจะเป็นตำแหน่งอะไรนะโอเคตำแหน่ง CS เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อยู่ไหน อันนี้ Affiliate นะที่บอกว่ามีเกี่ยวข้องอยู่ประมาณ3กลุ่มนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะดูตำแหน่งให้ดู ไหนล่ะ ไหนแล้วเจอแล้วเดี๋ยวอ่ะนี่ดูอันนี้ก่อน นี่ อันนี้เข้าคอมนะปัจจุบันนี้นะ partner 20% นะอันนี้อันเก่านะ